พี่หญิงต้องบอกก่อนเลยว่า คอลลาเจนตัวนี้เนี่ยมันเน้นในเรื่องของความอิ่มฟูของผิวนะคะ ลดรอยลดรอยเหี่ยวย่น เพราะว่าเราเนี่ยก็แบบอายุเริ่มเยอะแล้วเนาะเราก็เลยต้องเน้นตัวนี้มาเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนนี้น้องๆทุกคนอ่ะคืออายุแบบยังไม่เยอะเท่าพี่หญิงไงก็จะยังแบบไม่ค่อยมีปัญหามากแต่พออายุเท่าพี่หญิงอ่ะทุกคนอ่ะจะรู้สึกได้เองว่าความฟูของผิวริ้วรอยอันเนี้ยมันน่ากลัวกว่าอีกนะคะ อยากได้มากกว่าความขาวความความขาวอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะ นอกจากที่จะช่วยให้ผิวขาวใสแล้วนะคะ ยังมีความยืดหยุ่นของผิวด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะใส่เซรามายเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะที่เวลาที่เรากินหรือว่าเราเเราเขย่าอ่ะมันจะมีแบบเหมือนเป็นเมือกเมือกอันนั้นแหละเพราะเราใส่เยอะเพราะเราต้องการความชุ่มชื้นให้มันเข้าไปอยู่ในผิว และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดจากแตงกวาด้วย ซึ่งสารสกัดจากแตงกวาเนี่ยนะคะ ยังไม่เคยมีใครนำมาผสมอยู่ในคอลลาเจนนะคะ ก็จะเป็นของเราเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นสารสกัดจากเปลือกส้มแมนดารินจากประเทศออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มแล้วนะคะ ไม่คาวแน่นอนจะแบบว่าเป็นกลิ่นส้มที่ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ